มาจ้า สวัสดีตอนเย็นนะจ๊ะ เย็นๆวันนี้เราก็จะพาเพื่อนๆนะมารดผักที่สวนหลังบ้านเราเอง เราก็จะรดผักไปนะ ผักที่เราปลูกสวนครัวเราก็จะส่วนมากจะปลูกเองนะ ตามเศรษฐกิจพอเพียงนะ พอเสร็จแล้วก็นี่จะเป็นผักชีนะ สวยไหมล่ะ สวยมาก หอมมากทุกคนอยากให้ได้ดมกลิ่น นี่ก็เป็นผักบุ้งที่เราปลูกกันเอง เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปรดต้นพริกกับต้นมะเขือ แล้วก็ต้นถั่วนะคะ โอ้เราก็รดไปเรื่อยๆให้ชุ่มฉ่ำนะคะ ให้น้องมีความเจริญเติบโตนะคะ กับธรรมชาติบ้านนาบ้านๆสุขใจที่ได้อยู่บ้านนานะคะพริกเราก็กำลังออกหน่วยแล้วนะคะ โอ้โห ออกดอกออกหน่วยแล้วค่ะโอ้ยตัวนี้หน่วยเยอะมาก ผลมันออกเยอะมากเลยอะค่ะ น่ากินมากเลยนะคะ อยากจะบอกทุกคน อยากจะบอกว่ามะเขือเทศบ้านดิฉันน่ะ ใหญ่มาก ลูกใหญ่มากต้นนี้คือแบบว่าต้นคือเอียงแล้วนะ คือลูกมันใหญ่มากอะเห็นแล้วน้ำลายสอเลยอะน่ากินมาก นี่ก็จะเป็นต้นถั่วนะคะ พืชผักสวนครัวของเราปลูกเองทั้งหมดจ้า นี่ น่ากินไหมจ๊ะ โอเค พอเสร็จแล้วนะ เราจะพาไปดูวิวหลังบ้าน นี่ก็จะเป็นสวนกล้วยนะคะ วิวข้างหลังบ้านนะคะบรรยากาศยามเย็นท้องไร่ท้องนาท้องทุ่ง ฝากเพื่อนๆกดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจให้คนละหนึ่งดวงนะคะ บ๊ายบาย